ซื้อรถกับไรเดนทุกคันแถมฟรีโช้คฝากระโปรงหน้าแบบนี้นะครับ หน้าตาของเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ bi-turbo นะครับเป็นเทอร์โบคู่ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้ทำงานคู่กับ Adaptive Cruise Control Stop and Go นะครับ แล้วทำไมพี่เมย์ถึงต้องเลือกไรเดนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน สวัสดีครับพี่ๆยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่channel ไรเดนสองแปดเก้านะฮะ วันนี้ไรเดนอยู่กับรถหล่อๆด้านหลังนะ คันนี้เป็นรถของลูกค้าไรเดนเองที่จะทำการส่งมอบในวันจันทร์นี้นะครับ วันที่ สาม มีนาคม สองห้าหกแปด นี้นะครับ คันนี้เป็นรถของพี่เมย์นะ พี่เมย์เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่น่ารักมากๆเลย คุยกับไรเดนทุกๆวันในการปรึกษาการแต่งให้ไรเดนช่วยตัดสินใจในการแต่งคันนี้ด้วยนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้custom สุดๆนะครับ เพราะว่ามีความคิดของเซลล์ด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคันนี้ Everest Wildtrak ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทเนี่ย คันนี้ตกแต่งอะไรไปบ้างครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูหน้าตาของเครื่องยนต์กันนะครับ คันนี้ก็ตามสโลแกนนะครับไรเดนบอกทุกๆคลิปเลย ซื้อรถกับไรเดนทุกคันแถมฟรีโช้คฝากระโปรงหน้าแบบนี้นะครับ เพื่อลดภาระทำให้พี่ๆอ่ะประหยัดแรงประหยัดเวลาไปหาเงินต่อยอดทำธุรกิจได้มูลค่าเยอะกว่านี้ครับสำหรับวันนี้นะครับไรเดนพาไปชมเครื่องยนต์ก่อนเลย หน้าตาของเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ bi-turbo นะครับเป็นเทอร์โบคู่ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ ต้องบอกเลยว่าสำหรับการใช้งานในประเทศไทยบ้านเราหรือในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ย เครื่องยนต์ขนาดนี้คือต้องบอกเลยว่าพอแล้วนะครับ ถือว่าตอบโจทย์มากๆแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันด้านถัดไปนะครับ ในส่วนของตัว Electronic Brake Booster นะครับ ตัวนี้ทำงานคู่กับ Adaptive Cruise Control Stop and Go นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว G ระบบ G G Sensoring นะครับ อาจจะส่งน้ำมันเบรกไปในล้อนั้นที่แตะลงพื้นนะครับ สีแต่ละสีบ่งบอกเป็นตัวแทนของล้อแต่ละล้อนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ระบบของตัว Adaptive Cruise Control Stop and Go แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันที่ดูตัวด้านหน้าครับ ตรงนี้จะเป็นอ่าฟอร์ดจะขยายจะทำการจัดเครื่องยนต์ใหม่นะสำหรับตัว Next Gen นะครับ จะดันเครื่องยนต์เข้าไปด้านในนะพี่ๆเห็นกันจะว่างแล้วก็จะดูมีช่องเยอะขึ้น ซึ่งพี่ๆก็อาจจะทักท้วงกันหรืออาจจะถามมีคอมเมนต์เข้ามากันนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนให้เป็นพัดลมไฟฟ้านะครับแล้วมาพร้อมกับมูเล่ตัวนี้นะตัวนี้เป็นมูเล่พัดลมไฟฟ้าด้านหน้า ก็คือได้เทียบเท่ากับรถยุโรปนะครับ เพื่อทำให้ Ford เนี่ยมีการดีไซน์การแบ่งเครื่องฝั่งโซนร้อนกับโซนเย็นของเครื่องยนต์นะครับ ฝั่งเนี้ยจะเป็นโซนเย็นนะครับ ฝั่งฝั่งฝั่งมือขวามือของไรเดนนะครับเป็นโซนเย็น แต่ถ้าพี่ๆดูจะเป็นฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นโซนเย็นทั้งหมด ส่วนฝั่งซ้ายมือของไรเดนหรือฝั่งขวามือของพี่ๆเนี่ย ฝั่งนี้จะเป็นโซนร้อนทั้งหมดนะครับ ก็จะทำให้ Ford เนี่ยมีระบบการทำความเย็นที่ทำได้เย็นมากๆต่ำสุดถึง สิบห้าจุดห้า องศา ซึ่งต้องบอกว่าต่ำที่สุดแล้วในบรรดารถเจ้าตลาดบ้านของของบ้านเรานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปชิ้นต่อไปตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ของ Ford นะครับ Ford ให้แบตเตอรี่เป็น เอ จี เอ็ม นะครับ เป็นแบตแบตเจลนะ คันนี้มาด้วยสเปค แปดร้อย ซี ซี เอ นะครับ ก็สามารถสตาร์ทได้ดีในอุณหภูมิต่ำนะครับ มาพร้อมกับสตาร์ทขนาดใหญ่แบบนี้เลย แล้วก็อีกที่ที่สำคัญไดสตาร์ทอยู่สูงด้วยซึ่งพี่ๆสามารถขับลุยน้ำได้สูงถึง แปดสิบ เซนครับแต่สำหรับคันนี้ไม่ถึง แปดสิบ เซนแน่นอนครับเพราะว่าคันนี้เราทำการแต่งโหลดลงไปนะครับก็เอาเป็นว่าไม่ให้เกินกระจังหน้าก็แล้วกันนะครับพี่ๆแล้วก็อย่างที่เราเห็น ตัวนี้เป็น กล่อง อี ซี ยู ครับถูกวางไว้ด้านบนที่สูงมากๆนะก็ทำให้ เรื่องการลุยน้ำการอะไรก็ถือว่าประหยัดแล้วก็ดูปลอดภัยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องยนต์เดี๋ยวเราไปดูของแต่งกันดีกว่าว่าคันนี้พี่เมย์เลือกติดตั้งอะไรบ้างนะครับ แล้วทำไมพี่เมย์ถึงต้องเลือกไรเดนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ก็เรื่องการแต่งรถนะครับเป็นไรเดนเป็นสิ่งที่ไรเดนชอบมากๆแล้วยิ่งแต่งรถทั้งกระบะหรือเอเวอเรสต์เนี่ยส่วนใหญ่เอเวอเรสต์ไรเดนจะเหมาะแล้วก็จะถนัดมากกว่านะครับก็คือจะชอบเรื่องการแต่งเบรกเรื่องการโหลดอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ารถไรเดนเองก็รถเก๋งก็จะทำการโหลดทำการแต่งประมาณนี้แล้วเราไปดูกันว่าคันนี้ตกแต่งอะไรบ้างอย่างที่เราเห็นกันพี่ๆน่าจะเห็นในชิ้นส่วนของด้านหน้าเราทำการเปลี่ยนกระจังใหม่นะครับกระจังด้านหน้าเป็นกระจังหน้าของตัว Stormtrak ซึ่งคันนี้ที่พี่ๆเห็นทำไมสีดูเป็นสี ดำด้านแบบนี้นะดูเป็น matte black ที่ดูพรีเมียมมากๆเลยคันนี้พี่เมย์ทำการสั่งให้ไรเดน wrap สีนะครับคันนี้ wrap เป็นสีดำด้านที่กระจังด้านหน้าซึ่งตัวนี้เป็นกระจังด้านหน้าของ Stormtrak กระจังแท้นะครับต้องย้ำว่ากระจังแท้เลย คันนี้เราเบิกกระจังแท้จากศูนย์มาเลยก็มาพร้อมกับไฟ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ พี่เมย์ต้องการให้มีไฟมีลูกเล่นที่มันดูพรีเมียมแล้วก็ดูไม่เหมือนใคร แล้วก็ในตัวของกระจังเนี่ย ก็ทำงานตัวนี้แล้วก็อีกชิ้นถัดไปที่กระจังเราก็ทำการ wrap สีชาเนาะในโลโก้ของ Ford เนี่ยจากสีน้ำเงินเนี่ยในตัวรถปีใหม่ๆของเรามันจะเป็นไฟโลกระจังหรือตัวโลโก้ Ford เนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินเราก็เลย wrap ให้เป็นสีชาให้มันดูพรีเมียมให้มันดูคลาสสิกเข้ากับรถทั้งคันที่หล่อแบบนี้นะครับ ชิ้นส่วนต่อไปเรามาดูกันที่ไฟนะครับ ตัวนี้ Everest Wildtrak เนี่ย สี่คูณสี่ ของเราทั้งไทเทเนียมและ Wildtrak เนี่ยจะได้เป็นไฟ Matrix แอล อี ดี นะครับพี่ๆซึ่งเป็นไฟที่มีระบบอัจฉริยะมากๆนะเป็นลูกแก้วสองลูกนะครับแบบนี้เลยตัวนี้เป็นไฟต่ำตัวนี้เป็นไฟสูงนะครับพี่ๆแล้วก็ทำงานฉลาดด้วยนะครับ สมมติเวลาไรเดนยืนอยู่ตรง ข้างรถแบบนี้นะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาไฟไบ Matrix ส่องเห็นนะครับเราอยู่ข้างๆแบบนี้ไฟสาดถึงเห็นข้างๆด้วยซึ่งซึ่งบอกว่าเป็นไฟที่อัจฉริยะแล้วก็มีเทคโนโลยีที่ดูคุ้มค่าแล้วก็พี่ๆหลายคนตามหาสำหรับไฟตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูชิ้นถัดไปนะชิ้นถัดไปคันนี้ที่เราเห็นกันเซ็นเซอร์มีทั้งหมดหกจุดนะครับด้านหน้าคันนี้เป็นรถ ในตัวที่พี่เมย์ request ขอเป็นรถที่มีระบบช่วยถอยจอดนะครับก็เลยจะเป็นรถโฉมปีล่าสุดแต่เป็นรถปีปลายปียี่สิบสี่นะครับเดือนธันวานี้จะเข้ามาจาก Ford มีเซ็นเซอร์หน้าหกจุดมีระบบช่วยถอยจอดยังมีให้อยู่นะครับสำหรับคันนี้ ก็คุ้มนะครับสำหรับคันนี้คุ้มค่ามากๆกับการใช้งานนะครับสามารถใช้งานลุยได้ ขับได้แล้วขับดีดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับที่เราอัปเกรดไปก็ด้านหน้าที่เราเห็นก็จะมีอัปเกรดในตัว กันชนหน้า H ของตัว Everest Wildtrak รับให้แล้วไปเป็นสีดำด้านแบบนี้ด้วยนะครับ คู่กับกระจังแบบนี้อ่ะพี่ๆว่าหล่อไหมครับแบบนี้ สำหรับผมมองว่าหล่อมากๆนะครับ แล้วก็เว้นตัวคางล่างนะ จะเหลือคางล่างเป็นสีบรอนซ์ไว้ให้ดูเนาะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันด้านข้างครับ ด้านหน้าประมาณนี้แล้วกันสำหรับคันนี้ เดี๋ยวด้านข้างเรามาดูกันที่เรเดนขอพาไปดูที่ตัวล้อนะครับ คันนี้พี่ๆน่าจะเห็นกัน คันนี้ทำการตกแต่งล้อเปลี่ยนล้อใหม่จากล้อเดิม Everest Wildtrak นะครับขอบ ยี่สิบ คันนี้เปลี่ยนเป็นล้อขอบ ยี่สิบ เป็นล้อ West Performing นะ ตัวนี้เป็นสี Flat Black นะครับ ล้อขอบ ยี่สิบ สีด้านๆแบบนี้ แล้วไม่ใช่สี Matte Black นะครับ หรือ Semi Black นี่เป็น Flat Black มันจะดูคมในสีของก้านนะครับ เรื่องลวดลาย detail ของก้านจะดูชัด และดูสวยมากกว่าสีเงานะครับ แล้วก็คันนี้พี่เมย์เลือกใส่เป็นยาง Toyo เอ ที สองหกห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ เป็นยาง all terrain ที่ใช้ได้ทั้ง off road และ on road นะครับ ก็มาพร้อมกับตัวปั๊มเบรกขนาดใหญ่ แล้วก็มีความสวยงามแบบนี้นะครับ ดีไซน์ด้วย พี่เมย์และก็ภรรยาเลือกเป็นปั๊มแดงโลโก้ขาวนะครับ แบบนี้เลย ซึ่งบอกเลยว่าหล่อแล้วก็ลงตัวมากๆนะครับสำหรับคันนี้ พอรถดำไปหมดแล้ว เรามีปั๊มเบรกสีแดง มาเติมให้ดูมีความหรูหรา มีความคมชัด แล้วก็ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าหล่อแค่หน้าตานะครับ เรื่องระบบการขับขี่เรื่องการใช้งานนะครับ ระยะเบรกสั้นลง เบรกแล้วมีความนุ่ม รู้สึกเบรกแล้วถนนวิ่งเข้ามาหาเรา ซึ่งมันประหยัดเวลาแล้วก็ save ตังค์ save ชีวิตเรามากมากเลย เพราะว่าราคาเบรกแค่ประมาณไม่เกินสองแสนนะฮะ พี่ๆสามารถนำเงิน หาเงินได้มากกว่านั้นนะครับ ซึ่งไรเดนแนะนำเลย ถ้าถ้าพี่ๆไม่ซีเรียสเรื่องอ่าเรื่องเงินเนาะ ความปลอดภัยสำคัญนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ fitment fitment ของตัวนี้ อันนี้ก็ทำการโหลดลงไป สอง นิ้วนะครับอ่าแบบนี้เลยเดี๋ยว ไรเดนค่อยพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นระบบช่วงล่างนะครับของตัวนี้ คันนี้ก็ wrap เก็บตรงนี้ด้วยนะครับคิ้วล้อคิ้วล้อที่เราเห็นกันเนี่ยคิ้วล้อนี่ก็ดำด้านนะครับสีเดียวกับด้านหน้าที่เราเห็นเลย เก็บจุดแบบนี้เลยคิ้วล้อดำด้าน ตรงแก้มข้างแบบนี้นี่ก็เราทำดำด้านให้ให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็นกระจกมองข้าง เป็นดำด้านแบบนี้ แล้วก็ในตัว Everest อ่ะ Platinum ไม่ใช่ Everest Wildtrak ครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ด้วยนะ ก็จะมีกล้องอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็มีระบบ blind spot ให้นะครับ เวลาที่รถมาข้างๆ ด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับพี่ๆ ก็ fitment ของตัวรถนะครับ ผมสูง ร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับสำหรับไรเดนสูงประมาณนี้ รถสูง อ่าพอๆกับไรเดนหรืออาจจะพอๆกันหรือจะเตี้ยกว่านิดนึงเนาะ ก็ข้อดีของรถโหลดดียังไง รถโหลดดีอย่างนี้ครับ เดี๋ยวไรเดนพาไปดู รถโหลดสมมติเนี่ยผมเปิดประตูปั๊บ ไรเดนสามารถก้าวขึ้นรถนะครับ ก้าวขึ้นรถได้เลย โดยที่ไม่ต้องไรเดนไม่ต้องเหยียบอ่าขอบบันได ไม่ต้องเหยียบบันไดเลย ซึ่งสะดวกมากๆนะครับ ขึ้นลงสะดวกอ่ะเดี๋ยวไรเดนลงให้ดูนะครับ อ่ะลงแบบนี้เลย ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานของตัว Everest คันนี้ก็ wrap เก็บนะฮะหลายจุดเลย ตรงเบ้ามือจับนี้ก็ทำเป็นอ่า wrap ใสนะ wrap ใสในตัวเบ้ามือกันรอยให้พี่ๆด้วย ก็เหมาะกับการใช้งานอย่างเสา A เสา B นะครับก็เราก็ทำการ wrap ให้ด้วยนะ wrap เป็นสีดำด้านเหมือนตัวคิ้วล้อแล้วก็กันชนด้านหน้าเลย แล้วอย่างต่อไปเดี๋ยวเรามาดูด้านด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังที่เราเห็นกันคันนี้ก็ทำการติดตั้งชุดเบรกหลังของ ยี่สิบเอ็ด แซด ไปเหมือนกันนะ ตัวนี้เป็นปั๊มเบรกหลังสีแดงเนี่ย แล้วก็ตัวนี้จะมีตัวระบบที่เพิ่มเข้ามาเป็นอ่า Brembo Tesla นะครับ เป็นตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับ ใส่ให้ในตัว Everest ของเรามันจะมีระบบ Brembo ที่ใช้ตัวเบรกไฟฟ้านะครับ เราเลยต้องติดตั้งตัวนี้เนาะ ด้านหน้าจาน สี่ร้อยสิบ ด้านหลังจาน สี่ร้อยมิลลิเมตรนะครับ มาพร้อมกับกระจานเซาะร่องแบบนี้เลย ที่สำคัญ ระบายความร้อนได้ดีด้วยนะครับสำหรับจานตัวนี้ เดี๋ยวอย่างต่อไปเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังคันนี้ทำการตกแต่งอะไรบ้าง คันนี้เป็นสุลต่านจริงๆ ก็จะมีการใส่ชุดแต่งใดๆเพิ่มเข้าไปเลย สำหรับคันนี้นะครับ ที่เราเห็นเลย ไฟท้าย ไฟท้ายเราทำการ wrap นะ wrap เป็นสีชาให้ดูพรีเมียมดูอ่าดูมีความหรูหรานะครับ ดู luxury มากขึ้นเนาะ เสริมกับไฟ signature ของ Everest Wildtrak เนี่ย ต้องบอกเลยหล่อนะครับ หล่อมากๆเลย แล้วก็ด้านท้ายคางล่างเนี่ยครับ พี่เมย์ก็สั่งให้เป็นให้ wrap เป็นสีด้านเหมือนกับตัวกันชนและตัว H ด้านหน้าเลยนะครับ มีความพรีเมียมแล้วก็เซ็นเซอร์ หก จุดอย่างที่ผมบอกใช้ในการช่วยถอยจอดนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับตัวส่วนของด้านหลัง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของในห้องโดยสารกันสักครู่นะครับ ว่า Everest Wildtrak ภายในเป็นยังไงสวยแค่ไหนนะ เดี๋ยวพี่ๆลองดู มี ดีไซน์การตัดเย็บที่เป็นสีดำนะ แล้วก็ตัดเย็บด้วยสีเหลืองแบบนี้ ดูสวยงามมากนะครับทำให้รถดูเด่นมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับพวงมาลัยแบบนี้ เกียร์ e-shifter นะครับ หน้าจอกลางขนาดใหญ่ มี wireless charger ให้ด้วย มีโหมดการขับขี่ทั้งหมด หก โหมดนะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ Ford ให้ ที่ถือว่าคุ้มค่ามากๆ รวมทั้งได้ Sunroof และ Moonroof ด้วยนะครับ ซึ่งตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับการใช้งานนะครับ จะเที่ยวก็ได้ จะขับใช้งานก็ดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับภายในห้องโดยสารของเราที่ไรเดน ให้พี่ๆดูกันนะ เดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างกัน นะกันนะครับ ว่าช่วงล่างคันนี้ใช้ช่วงล่างตัวไหนแล้วก็โหลดลงมาแบบเนี้ย มันดียังไง นี่ครับ เริ่มต้นที่เราเห็นเลย ช่วงล่างที่เราเห็นก็ทำการเปลี่ยนโช้คนะครับ ชุดโช้คเราเปลี่ยนใหม่หมด ทั้งตัว กระบอกโช้ค ตัวสปริงในชุดของ โอ อี เอ็ม สองจุดห้า Profender ตัวเนี้ยเป็นตัวแกนขนาดใหญ่แกนโช้ค สองจุดห้า มาพร้อมซับแท้งครับ ซับได้ดี ซับแรงได้ดี ซับแรงกระแทกได้ดี แล้วก็มีความนุ่มหนึบมากๆ คันนี้เราปรับตั้งค่าตามเซตตาม Profender ไว้ที่ สี่ ครับ หน้า สี่ หลัง สี่ ครับ ซึ่งปรับได้ แปด ระดับนะครับ ความแข็งอ่อน แล้วก็มาพร้อมกับปีกนกปรับองศา แล้วก็ลูกหมากกันโคลงนะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับการใช้งานที่สำหรับพี่ๆที่ชอบความ ขับใช้ความเร็วใช้ อ่า performance ของตัวรถที่ทำให้ตัวรถมีความอ่าไม่โยน แล้วก็เกาะถนนได้ดียิ่งขึ้นนะครับสำหรับคันนี้ก็ ใช้การตกแต่งประมาณนี้นะครับ ต้องบอกว่าพรีเมียมแล้วก็หรูหราสุดๆเลยสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่มีแผนจะซื้อรถอยากได้ Everest แต่งหล่อๆเท่ๆสักคันที่เป็นสุลต่านแบบนี้นะครับนึกถึงไรเดนนะครับแต่งรถสุลต่านแบบนี้ก็ก่อนจะจากกันไปไรเดนฝาก ช่องทางการติดต่อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ไรเดนทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับช่องไรเดนสองแปดเก้าครับสำหรับวันนี้ไรเดนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ